จิตตก Test and Go ทำท่องเที่ยวพังพินาศนักท่องเที่ยวตรวจเป็นบวกหนีกักตัวความผิดใคร อันนี้หัวข้อออฟใช้คำว่าจิตตก Test and Go นะครับไม่ใช่จิตตกโควิดตอนนี้เรียกได้ว่าจิตตก Test and Go ซะแล้ว Test and Go กลายเป็นคำขยะแขยงของคนจัดการประเทศทั้งระดับพวกออกกฎและพวกระดับท้องถิ่นมันเป็นสองข่าวที่มันไม่น่าจะเกี่ยวกันแต่มันก็เกี่ยวอยู่นะเพราะมันคือผลกระทบกระเทือนกับภาพลักษณ์ของประเทศ แล้วก็สื่อให้เห็นถึงว่าตกลงว่าความผิดใครกันแน่ คนออกกฎเนี่ยไม่ชัดเจนเอง คนที่เข้ามาเขาไม่มีความเข้าใจมากพอขนาดพวกเราติดตามกันทุกวันยังบางทียังไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีคือคนในประเทศจิตตก Test and Go เพราะมองว่าคนต่างชาติบางกลุ่มซึ่งเป็นส่วนน้อยมากๆแล้วก็คือเอาไม่รู้เขาหนีจริงหรือเปล่าหรือเขาแค่ไม่รู้แต่ว่าเขากลัวกันมากนักท่องเที่ยวมา Test and Go หนีเพราะว่าตรวจเจอโควิดเป็นบวกกลัวกันไปหมดนำเชื้อเข้ามากักตัวแค่1คืนไม่ปลอดภัย นี่จิตตก Test and Go ไหมล่ะแล้วสุดท้ายแล้วคือพอจิตตก Test and Go เขาก็ไม่มีจะกินกันอยู่แล้วก็ไม่กล้ารับ Test and Go ก็ ไม่รู้ว่าจะได้เอากลับมาเมื่อไหร่ถ้าไม่เอากลับมารับรองพังพินาศ เพราะว่าจะให้เข้าแต่ Sandbox หรือ จะให้เข้าแต่ AQ หรืออยู่ตั้ง7คืนใครจะยอม ครับเดี๋ยวข่าวทุกอันจะลงไว้ใต้วิดีโอขอเริ่มอันนี้ก่อนที่บอกว่านักท่องเที่ยวตรวจเจอเป็นบวกแล้วหนีจากที่พักอะไรเนี่ยนะข่าวเนี้ยมาเที่ยวเกาะช้างพบติดโควิดเก็บของหนีจากที่พักเร่งตามหาแล้วข่าวแนวนี้ชอบมีตลอดคืออ๊อฟคิดว่านะไอ้เรื่องเขาหนีหรืออะไรเนี่ยไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ว่านะไม่จำเป็นต้องมาออกข่าวเพราะเราก็รู้ว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้บอกตำรวจของที่ไหนคือถ้าเขาคิดจะจับเมื่อไหร่เนี่ยนะแป๊บเดียวเขาก็จับได้แล้วแต่นี่คือมาออกข่าวทำไมมาออกข่าวโชว์ว่าทำงานแล้ว อย่างนี้เหรอก็คือถ้าจะจับเนี่ยไปจับเลยไม่ต้องมาออกข่าวโชว์ว่าหนีแล้วก็ในข่าวเหมือนกับประมาณว่าจะไม่มีปัญญาไปตามหรืออะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ถามว่าเขาถึงแม้จะหนีเนี่ยสมมติว่าหนีเนี่ย เขาก็อยู่ในประเทศนี้แล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยแต่ละประเทศต่างก็ปิดพรมแดนใส่กัน ถึงแม้จะมีบางประเทศเริ่มเปิดแต่ไม่ได้เข้ากันได้แบบอยู่ดีๆก็ข้ามพรมแดนแล้วไปเลยหรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้เข้ากันง่ายๆฉะนั้นต่อให้เขาหนียังไงเนี่ยคือคิดดูนะคนจากบ้านเกิดมาอยู่ต่างแดนแล้วคิดว่าจะหนีโดยที่ออกประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่ได้ด้วยแล้วคิดว่าจะหนีรอดหรือยังไง ถ้าเกิดบอกว่าเดี๋ยวก็รีบขึ้นเครื่องบินกลับไปตอนขาออกก็ต้องเจอคือไม่มีทางจะรอดอยู่แล้วอะแล้วที่ถามว่าความผิดใครเนี่ย คือมันเป็นกระแสมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ออฟเองก็พูดไปในหลายวิดีโอเลยว่าความเสี่ยงของการมาประเทศนี้คือถ้ามาแล้วคุณตรวจเจอเป็นบวก อันนี้แหละที่สยอง เพราะว่าคุณอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมายใช่ไหมเพราะว่าเขาก็จะส่งคุณไปโรงพยาบาลแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่สูง หลังๆอาจจะดีขึ้นจิตนึงไม่รู้เหมือนกันคือแค่มีข่าวแต่ว่าความจริงคือให้ส่งไปที่เขาเรียกว่า hospital hotel ซึ่งน่าจะยังเพิ่งเริ่มมีนะ ส่วนใหญ่น่าจะส่งไปโรงพยาบาลมากกว่า แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการที่ว่าจะต้องไปรักษาหรืออะไรเนี่ยแพงมากคือประเทศเราอะมองคนติดเชื้อโควิดเป็นบวกเป็นคนป่วย แล้วทีนี้คือก็ขี่ช้างจับโควิดเพราะว่ามองว่าเป็นคนป่วยก็ต้องรักษาใช่ไหม แล้วไอ้ขบวนการรักษาเนี่ยมีค่าใช้จ่ายสูงเพราะว่าหนึ่งคือคนที่ออฟมีพูดในวิดีโอโควิดเจลอะ กว่าจะพาตัวคนที่ตรวจเป็นบวกเนี่ยไปโรงพยาบาลได้เนี่ยใช้กำลังคนเจ้าหน้าที่ไปตั้งกี่คนก็ไม่รู้ แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆนี้ก็ซีลหมดเลยแล้วก็ให้ไปกักตัวที่แพงๆรวมค่าใช้จ่ายก็จะสูงแล้วคงจะคิดว่าเดี๋ยวนักท่องเที่ยวก็ไปเคลมประกันเอาได้หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วระบบ Thailand Pass เองก็มีช่องโหว่เพราะว่าถ้านักท่องเที่ยวได้ Auto Approve คือส่ง QR Code ของวัคซีนไปก็เท่ากับว่าเขาจะไม่ได้ตรวจเอกสารอย่างอื่นเลย แล้วทีนี้พอนักท่องเที่ยวเข้าไทยมาแบบที่เอกสารอาจจะผิด จองโรงแรมไม่ครบหรือว่าประกันผิดก็มาโทษนักท่องเที่ยวอีกคือมันโดยรวมมันเหมือนกับว่าตัวเองนี่แหละหละหลวมมากแต่พอออกเจอว่านักท่องเที่ยวตรวจเป็นบวกแล้วหนีซึ่งไม่รู้หนีจริงหรือเปล่าเนี่ยก็มาโทษเขา คือมาโทษคนอื่นละหลวมไอ้นักท่องเที่ยวพวกนี้มันไม่ทำตามกฎความจริงคือตัวเองนี่แหละบกพร่องถ้าตัวเองทำรอบคอบนะมันจะไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้นหรือถึงมันจะมีทำงานเป็นจริงๆคุณก็จะต้องมีแผนสำรองว่ามันต้องมีคนเข้ามาอ๊อฟยังเคยตั้งคำถามไว้ไงเข้ามาแค่ หลักหมื่นหลักแสน เจอเรื่องแค่นี้ยังโวยวายถ้าเข้ามาหลักล้านเหมือนเดิมคิดว่าจะไม่ได้มีปัญหามากกว่านี้หรือ ก็เราไม่ได้พูดอะไรถึงข่าวนี้มากนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความไร้สาระมากว่า6นักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งก็เป็นผู้ชายทั้งนั้นและคนละประเทศกันทั้งนั้นเลยไม่รู้ว่ายังไงรู้จักกันหรือยังไงมีทั้งโปแลนด์ฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์นอร์เวย์อะไรเงี้ยรู้จักกันมาก่อนหรือยังไง แล้วก็มาเข้าแบบ Test and Go ที่เกาะช้างก่อนปีใหม่แล้วก็แน่นอน Test and Go ก็จะต้องให้อยู่โรงแรม1คืนเพื่อตรวจโควิดก่อนแล้วก็ต้องอยู่ในห้องจนกว่าจะทราบผลถ้าเป็นลบก็จบกันไปแต่ถ้าเกิดเป็นบวกนั่นแหละคือชะตากรรมแล้วถามว่า ทั้ง6คนนี้คือตรวจโควิดเป็นบวกแล้วเขามาด้วยกันไหมอ่ะและถึงแม้จะมาด้วยกันแต่ว่าเรา6คนจะอยู่ห้องพักห้องเดียวกันหมดเลยหรือไงแล้วเขารู้จักกันหรือไงแล้วเขาก็หนีพร้อมกันทั้ง6คนหรือไงน่าจะอยู่คนละห้องกันบ้างอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ6คนอยู่ห้องเดียวกันหมดได้ยังไง แล้วกระบวนการก็คือเขาคงจะต้องมีการถูกแจ้งว่าเป็นบวกใช่ไหม แล้วตั้ง6คนน่ะตอนเขาออกไปเนี่ยทำไมไม่มีใครเห็น แล้วก็อย่างที่บอกคือถ้าตำรวจจะตามเนี่ยนะแป๊บเดียวก็ตามได้แหละในข่าวนี้คือไม่รู้ตามยังไงว่าหาไม่เจอ โดยรวมแล้วคือมันจะไม่วุ่นวายเลยถ้าเราไม่ได้มองคนตรวจโควิดเป็นบวกว่าเป็นผู้ป่วยแล้วก็ถ้าเราไม่ได้ออกกฎว่าตรวจเป็นบวกเลยจะต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลมันจะไม่วุ่นวายเลยและในข่าวนี้เขาก็บ่นท่องเที่ยวของจังหวัดเนี้ยเขาก็บ่นว่าปล่อยให้นักท่องเที่ยวเข้ามาก็มีแต่ตรวจเจอเป็นบวก ทำลายการท่องเที่ยวอะไรประมาณเนี้ยหลังปีใหม่ก็ต่างชาติเป็นศูนย์คนนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นศูนย์แทบจะหงอยเหงา และมีข่าวนี้อีกไม่ได้มีรายละเอียดอะไรด่วน2นักท่องเที่ยวฝรั่งเศสตรวจเจอติดโควิดเพ่นหนีจากโรงแรมป่าตอง ก็คำถามเดียวกันคือถ้ากรณีเขาหนีจริงนะสมมุตินะตอนนี้มันก็น่าจะเป็นกระแสแล้วเพราะเริ่มมีคนเผยแพร่มากขึ้นเรื่อยๆว่ามาประเทศนี้ตรวจเจอเป็นบวกแล้วโดนค่าใช้จ่ายแพงมากอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขารู้ความเสี่ยงตรงนี้แล้วเขากลัวเรื่องนี้เขาก็คงไม่น่าจะมาตั้งแต่แรก หรือสมมุติว่าเขารู้แล้วเขาจงใจหนีก็เพราะว่านโยบายของคุณมันผิดพลาด ว่ายังไงก็ต้องส่งไปรักษาแพงๆคุณก็อาจจะอ้างว่าก็เดี๋ยวประกันจ่ายไงประกันจ่ายแล้วถามว่าจะมีสักกี่คนที่รู้ว่าประกันจะเคลมได้ขนาดคนที่ตัดใจยอมจ่ายเนี่ยเขาก็ยังต้องมานั่งกังวลว่าประกันเขาจะจ่ายหรือเปล่า ครับก็ไม่ได้พูดอะไรถึงข่าวนั้น2อันนะก็แค่ยกตัวอย่างของความจิตตก Test and Go เท่านั้นเองในข่าวหลักตรงนี้นะครับการชะลอหรือการหยุด Test and Go เนี่ย อาจจะทำให้สูญเสียได้ถึง 7,000 ล้านบาทอันนี้ไม่ใช่ทั้งปีนะน่าจะแค่เดือนมกราเดือนเดียวนะ เงิน 7,000 ล้านอาจจะดูเหมือนไม่เยอะนะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงที่ไหนเป็นพิเศษนะ แค่ว่าตอนนี้บางรัฐบาลก็มีข่าวไม่รู้จริงหรือเปล่าว่าเหมือนไม่ค่อยมีงบประมาณไม่ค่อยมีเงินละ ต้องอาศัยการกู้เอาแล้วถ้ามันกู้เอาอย่างเดียวแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรก็แล้วไปแต่กู้ก็แสดงว่ามันไม่ใช่เงินตัวเองแล้วก็พอรัฐบาลไหนซึ่งไม่ได้บอกว่าที่ไหนนะก็พอไม่ค่อยมีเงินจะต้องทำยังไงนอกจากกู้ ก็จะต้องหาทางเอาภาษีจากทุกช่องทาง ฉะนั้นเราจะได้เห็นข่าวการรีดภาษีจากช่องทางนู้นนั่นนี้มาสารพัดเลย ก็เพราะว่าไม่มีเงินก็จะต้องหาทางรีดภาษีให้ได้ทุกช่องทาง ถามว่าถ้ายังมีการท่องเที่ยวอยู่เงินแบบเป็นหลายหมื่นล้านเป็นแสนล้านเนี่ย หาได้อยู่แล้วแต่นี่คือจิตตก Test and Go ทั้งที่มันเพิ่งจะเริ่มกลายเป็นว่าเราต้องสูญเสียรายได้แล้วพอรายได้ที่ควรจะได้ก็ไม่ได้แล้วก็ต้องไปกู้แล้วก็นอกจากกู้ก็อาจจะต้องมารีดเพราะว่ากู้แล้วมันก็จะต้องใช้คืนถูกไหมแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปใช้คืน ถ้าเกิดว่าไม่ใช้คืนก็โดนดอกเบี้ยทวีคูณมากเรื่อยๆ ครับก็คือเงินที่ได้มาง่ายๆเพียงแค่คุณจัดการให้มันดีสุดท้ายก็ทำไม่ได้ แล้วก็ยังจิตตก Test and Go อีก แล้วก็ไปโทษนักท่องเที่ยวอีก ครับ ตรงนี้สภาการท่องเที่ยวก็บอกว่ามันจะมีผลกระทบกับการท่องเที่ยวในระยะยาวแน่นอน ชัวร์อยู่แล้วชื่อเสียงเสียหายมาก ประเทศเราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย ตอนนี้เสียหายหนักมาก เพราะว่าการจัดการที่ไร้ประสิทธิภาพ ก็คือออฟคิดว่ามันไม่ยากเลยอ่ะกับการจัดการเรื่องพวกนี้นะมันไม่ยากเลย แต่จากการประชุมประกาศมาตรการอะไรสารพัดออกมาเนี่ยจะสังเกตคือจะรู้สึกว่าเหมือนเขาทำงานกันเป็นไหมอ่ะ แค่เรื่องแค่นี้ยังวุ่นวายขนาดนี้ เรื่องอื่นๆคิดว่าวงการอื่นอ่ะคงจะวุ่นวายไม่แพ้กัน เพียงแค่ว่าเราเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าประเทศ เราก็เลยไม่ได้ไปดูวงการอื่น แต่วงการอื่นน่าจะวุ่นวายไม่แพ้กัน ในนี้บอกว่าการระงับแคมเปญของ Test and Go เนี่ย อาจจะทำให้การท่องเที่ยวสูญเสียถึง 7,000 ล้านบาท ในเดือนมกราคม และ สูญเสียความเชื่อมั่นในระยะยาว และสิ่งที่น่าเจ็บใจก็คือว่าถ้าเราฟังจากข่าวเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนว่าเขามองชาวต่างชาติเนี่ยเหมือนเป็นคนมาเบียดเบียนเขา คือหมายถึงว่าเราจะชอบใครที่ยอมเป็นเด็กดี ปฏิบัติตามกฎนะ ประเทศจะต้องอยู่ด้วยกฎระเบียบที่มันไม่สมเหตุสมผล ใครยอมเป็นเด็กดีปฏิบัติตามกฎ ก็แล้วไป ไม่ได้ชื่นชมนะ แล้วไป เราต้องการนักท่องเที่ยวคุณภาพที่จ่ายหนักๆและเป็นเด็กดี ส่วนใครที่คือไม่ได้ทำตามกฎก็จะมองว่าเป็นไอ้พวกที่อะไรเดีย <laughs> นั่นแหละที่เขาดูถูกนั่นแหละ แต่ว่าลืมคิดไปไหมว่าไอ้กฎระเบียบที่คุณว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติตามเนี่ย คุณได้มีการสื่อสารที่ดีหรือยัง แล้วก็ตัวคนจัดการเองได้ทำระบบที่มันโอเคหรือยัง ปัญหามันอาจจะอยู่ที่ตัวคนจัดการเองนั่นแหละ เอาเปรียบเทียบอย่างนี้ดีกว่านะครับ เชื่อว่าตอนทุกคนเด็กๆเนี่ยก็จะต้องผ่านประสบการณ์อันเลวร้ายนี้มา ที่โรงเรียนก็จะบังคับให้เราต้องถ้าผู้ชายก็ต้องเด็กๆหน่อยก็คือต้องตัดเกรียนเลย โตขึ้นมาก็ได้ตัดแค่รองทรง ส่วนผู้หญิงก็ต้องตัดกะลาครอบแบบว่าผมสั้นมาก พอโตขึ้นมาอาจจะได้เป็นกะลาครอบที่ยาวขึ้นนิดนึง ต้องห้ามโกรกผมด้วย บางคนไม่ตั้งใจเขาผมแดงตามธรรมชาติอยู่แล้ว ทีนี้ก็โดนหาเรื่อง บอกว่านึกว่าไปย้อมมา เขาบอกแดงตามธรรมชาติอยู่แล้วก็ไม่ยอม เดี๋ยวคนอื่นจะอิจฉาหรือยังไง ก็ไปบังคับให้เขาย้อมดำ แล้วก็ใครที่เผลอผมยาวนิดนึงก็โดน ก็คนอื่นก็จะมองว่าไอ้พวกนี้ไม่ยอมปฏิบัติตามกฎระเบียบเขาให้ตัดเกรียนตัดกะลาครอบก็ไม่ยอมทำเนี่ยแหละ เขาจะมองกันแค่เงาตัวเอง แต่ความจริงคือทำไมไม่คิดย้อนกลับขึ้นไป แล้วทำไมฉันต้องตัดแบบนี้ อันนี้อาจจะเป็นกฎระเบียบตั้งแต่สมัยจอมพลอะไรนั่นใช่ไหม หลายสิบปีแล้ว ในขณะนี้โลกมันไปถึงไหนแล้ว เด็กต่างประเทศเขาได้ใส่ชุดนักเรียนสวยๆ แล้วก็ไม่ต้องมาไว้ผมเกรียนผมกะลาครอบอะไรพวกนี้ด้วย แต่พวกนี้คือเขายังใช้กฎระเบียบสมัยจอมพลอยู่ แล้วฉันจะต้องมาปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ตั้งมาตั้งแต่สมัยจอมพล และถ้าไปถามคนที่มาคุมกฎอะไรพวกนี้ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย เขาก็จะบอกว่ามันเป็นกฎระเบียบวงเล็บตั้งแต่สมัยจอมพลอ๋อแล้วเรื่องชุดนักเรียนก็อีกเรื่องนึง ถ้าไปดูต่างประเทศแล้วจริงๆแล้วเขาไม่ได้ใส่ อันนี้คือ ต่อให้ยากจนแค่ไหนก็จะต้องไปควานหาชุดนักเรียนมาใส่มันไม่มีความจำเป็นต้องใส่เลย มาเรียนหนังสือไม่ได้มาต้องมาใส่ยูนิฟอร์มตามระบบ ครับก็กลับมาตามข่าวนี่แหละคือยกตัวอย่างไงว่าไปรังเกียจคนไม่ยอมทำตามกฎเนี่ยแต่ความจริงคือกฎระเบียบนั้นมันสมเหตุสมผลหรือไม่อันนี้ประธานการท่องเที่ยวของที่ไหนหรือประธานหอการค้าไม่รู้ก็บอกว่าการที่ไม่ชัดเจนว่า Test and Go จะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ส่งผลกระทบในระยะสั้นกับจำนวนนักท่องเที่ยวแต่มันอาจจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในประเทศไทย แน่แหละใครอยากมาเที่ยวปุ๊บโอ้โหข่าวแย่ๆมากมายเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะมากันแล้วของเดิมแค่กักตัวแค่ทำอะไรยุ่งยากมากมายเขาก็ไม่อยากจะมากันอยู่แล้วพอเจอเรื่องเนี้ยเข้ามาแล้วเดี๋ยวโดนตำรวจตามล่าถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามอย่างเงี้ยก็ยิ่งจะไม่อยากมากันใหญ่ นี่เขายังจะประเมินในแง่ดีอีกเหรอเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในเดือนมกราคมอาจจะลดลง 50% เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคม ก็คือเหลือประมาณ 100,000 โอ้โหยังคิดว่าจะมีคนมาถึง 100,000 อีกหรือ อาจจะยังมีบุญเก่าตอนที่เดือนก่อนๆที่ให้ขอ Test and Go เอาไว้ ที่ Test and Go กลุ่มที่ยังเหลืออยู่เขาก็จะเข้ามา แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยรับรอง คำนี้ดี The Flip Flop Reopening <laughs> การเปิดเปิดปิดปิดนโยบายเปิดเปิดปิดปิดตามใจฉันเนี่ยมันกระเทือนเพราะว่าหน้าท่องเที่ยวก็ควรจะมีคนมาเยอะแต่นโยบายเปิดปิดแบบมั่วๆเนี่ยมันกระเทือนอย่างหนัก คือถ้าเราไปถามเอกชนเนี่ยไม่ว่าที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าโอมิครอนอาการมันไม่รุนแรง แล้วก็ควรจะเปิดควรจะสร้างสมดุลระหว่างสุขภาพและเศรษฐกิจแต่เหมือนกับฝ่ายเดียวที่ไม่ยอมเข้าใจสักทีก็คือลุงแพท พวกกระทรวงเวทมนต์ลุงแพทเพราะว่าเขาก็พูดคำเดียวกันว่าโอมิครอนไม่รุนแรงแต่ว่าเอกชนเขาบอกเราต้องสร้างสมดุลด้วยการเปิดเศรษฐกิจควบคู่กับการดูแลสุขภาพแต่ว่าพวกลุงแพทก็จะบอกว่าโอมิครอนไม่รุนแรงแต่ว่าเราก็จะต้องปิดไว้ก่อนเพื่อความไม่ประมาท แถมเปิดเปิดปิดปิดทำให้กระเทือนอย่างเดียวยังไม่พอยังไม่มีเงินอุดหนุนช่วยเหลือด้วยก็อย่างที่พูดตอนแรกคือไม่มีตังค์อย่าหวังการช่วยเหลือเลยครับมีแต่จะมาไถเพิ่มเท่านั้นแหละ อันนี้คือข่าวนี้ออกมาก่อนวันศุกร์นะที่เขาประชุมว่าตกลงจะเอายังไงกับชะตากรรมใช่ไหม พวกกลุ่มท่องเที่ยวนี้เขาก็หวังว่าจะเพิ่ม Sandbox Area เพิ่มเติมจากภูเก็ตผลที่ออกมาคือเขาก็เปิดสมุย กระบี่พังงาเพิ่มแค่นั้นเองซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรมากเท่าไหร่เลย ก็ยังแอบคิดว่าที่เขาทั้งอยู่ดีๆมาเปลี่ยนใจเอาตอน 20:30 นนะตอนเช้ายังบอกว่าจะตัดรอบ Test and Go 15 มกราเลยนะสำหรับคนมี QR code แล้ว คนยังไม่มี QR code นี่เขายังไม่บอกนะเขายังเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดว่าจะให้ขอ Test and Go เมื่อไหร่ แต่พอมา 2 ทุ่มปุ๊บ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณเขาก็ออกมาอีกว่าให้เข้าได้ทุกคน ไม่ตัดรอบแล้ว เราก็ยังคิดอยู่ว่าเป็นเพราะว่ากลุ่มนี้เขามาล็อบบี้หรือเปล่า แต่ถึงแม้ว่าจะได้เปิด sandbox เพิ่มขึ้นมากกว่าภูเก็ตก็ตามแต่ก็ยังมีกระบวนการที่มากมายก็หมายความว่าอย่างเร็วที่สุดที่จะมีคนมาก็คือกุมภาก็เท่ากับว่ามกราก็จะเงียบไปอีก แต่ไม่น่าจะใช่กุมภานะน่าจะเป็นมีนาเลยคือเขาก็ไม่แน่ใจแล้วคุณก็เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเนี่ยคนเขาก็ไม่กล้ามาแล้วไงแล้วยิ่งมีข่าวแบบว่าตามจับคนหนีจากการที่ติดโควิดเป็นบวกอีกแล้วก็หนีอีกอะไรอย่างเงี้ย มีแต่ข่าวแย่ๆอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับก็แค่คิดว่าความที่ไร้ประสิทธิภาพในการออกนโยบายเนี่ยมันก็จะยิ่งนับวันก็จะยิ่งทำลายประเทศมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เรื่องการท่องเที่ยวมันเป็นอะไรที่เราแทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยหมายถึงว่าทางคนจัดการประเทศแทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเลยก็จะได้เงินกันมาแบบง่ายๆแต่ว่าก็ทำพังแล้วก็ไม่มีเงินก็ต้องไปหาเงินมาจากการกู้แล้วกู้เฉยๆมันก็ยังไม่พอหรอกก็ต้องหารายได้จากการรีดอะไรสักอย่างหนึ่งเพิ่มเติมซึ่งมันไม่ถูกต้องอ่ะเงินที่ควรจะได้มาง่ายๆอยู่แล้วคุณก็ไม่เอาอ่ะคุณมัวแต่อ้างว่ากลัวโอมิครอนอยู่นั่นแหละแล้วก็มาจิตตก Test and Go อีกว่านักท่องเที่ยวเข้ามาภายใต้ Test and Go เนี่ยจะมีคนหนีทำให้คนท้องถิ่นเขาขยะแขยงพวก Test and Go ไปซะอีกอย่างเงี้ยก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ